ช่อง 7 ประกาศยุติสัญญา โก้วศิน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียล สร้างความตกใจให้แฟนคลับเป็นจำนวนมาก หลังมีข่าวว่าพระเอกหนุ่มปากแดง โก้วศิน ต่อสัญญากับทางช่อง 7 HD ต้นสังกัดไปไม่นาน เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม กลับมีประกาศอย่างเป็นทางการผ่านเพจ Facebook ของทางช่อง 7 HD ออกมาว่า วันที่ 14 ตุลาคม 2565 การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของคุณวศิน สถานีขอแจ้งว่า ได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณวศิน โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เบื้องต้นข่าวนี้ทำเอาติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยทีเดียว ขณะที่ชาวเน็ตก็คาดเดากันไปต่างๆ นานา แต่ส่วนใหญ่คาดว่าน่าจะเป็นเพราะพระเอกหนุ่มดอดไปร่วมรายการ ร้องข้ามกำแพงของช่อง Workpoint หรือเปล่า ส่วนความจริงเป็นเช่นไร คงต้องรอทั้งสองฝ่ายออกมาชี้แจงต่อไป โดยหนุ่มโก้วศินนั้นเริ่มเข้ามาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 เมื่อปี 2560 ซึ่งมีผลงานละครกับทางช่องมาแล้วหลายเรื่อง อาทิ ชิงนาง เลือดตัดเลือด โซ่เสน่หา มายา ราชนาวีที่รัก พ่อมดเจ้าเสน่ห์ ขิงกราขาก็แรง สี่ไม้คาน รวมไปถึงเรื่องล่าสุดก็คือ ปางเสน่หา ล่าสุดทางด้านโก้วศินโผล่เคลื่อนไหวกลางไอจีช่อง 7 HD หลังโดนประกาศยุติสัญญาไปแล้ว โดยทางด้านโก้วศินได้เข้าไปกดไลค์ที่อินสตาแกรมของช่อง 7 HD ที่ได้ออกมาประกาศยุติสัญญา